ตัวไหนก่อนท่านผู้ช่วย
เอาเงินครับ
อ่าแล้วโพเงินนะครับตัวที่ ที่เด็ดนะครับ ตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับโพเงินนี่ ตามที่เล่าให้ฟัง นะครับ เดี๋ยวให้ทางผู้ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งว่า โพเงินนี่ประวัติเป็นยังไงบ้างรออีกรอบหนึ่งให้ท่านผู้ชมฟัง
ผมได้มาจาก กี้กระโดดลายครับ
กี่ตัวหลายเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็ได้ตอนนั้นเนี่ย
เป็นงัวขานมาห้า
เป็นวัวคานบ่าห้านะที่เจอนะ
ครับ ครับ
อืมอืม
ผมจัดหลานซ้อมได้เสียที่บ้านหนองส้มครับ
ไปเจอกี่ครั้ง
เห็นคนเดียวครับ
เห็นคนเดียวที่ว่าลานซ้อมบ่าห้าเลยนะ อืมอืมแล้ว
ชอบก็เลย
ตามตามซื้อ
ตามครับ
อืมอืม ถ้าชอบสไตล์การวิ่งเขายังไงถึงไปไป
วิ่งเป็นไหนตลอดครับ
วิ่งเป็นในตลอด
ไม่มีแผ่วเลยครับวางตีนสวย
อื มอย่างที่บอกว่าตั้งใจจะมาวาง
ปลาสามครับ
บ่าสามเลยใช่ไหม
ให้กับม้าบิน
อ๋อนะครับเนี่ย ผลงานเขาเป็นไงบ้างนะบ่ารองกี่กี่ไฟแล้ว
ยี่สิบฝ่าไฟนะครับ
ยี่สิบกว่าไฟนะครับแพ้
แพ้สองไฟครับ
แพ้สองไฟแล้ว
แพ้เอ็กซิเดนต์พันเกียรติไฟหนึ่งแล้วก็ หัวข้างใน หนอนตัวนึงครับ
นอนตัวหนึ่ง
ที่แพ้แพ้สาวคนหลานรักสาวคนปิดทองครับ
อื ม นานนานอย่างที่แพ้มาทุกคน
งานปิดทองก็ปีที่แล้วปีที่แล้วทั้งคู่เลยครับปี
อ๋อที่ว่างานงานใหญ่เขาดีใช่ไหม
ครับ
อ๋ออืมอืมอืม
ไม่ได้แพ้ตัวเข้านะครับแพ้แพ้แพ้งัวสิบตัวไหน
อืม แพ้ แพ้ แพ้ตัวอ๋อซิปตัวไหน อืมอืมอืมแล้วก็ยอดอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าของห้วยหลงงาน ห้วยหลง วัดห้วยหลงครับ
อืม
ห้ามาต่อไม่ลง ห้ามาต่อเข้าก็ปีเมื่อปีใหม่ปีที่แล้วนู่นมั้งนะ
นานยัง อ๋อปีที่แล้วใช่ไหม
ต้อง ปีเดียวไม่แพ้นะครับแต่ว่าเสาเกียรติข้างในพัน
อืม เอาเกตข้างในพัน
นอกก็จะนอนนอกหวีนอนไปท้อติดดินนะครับแต่ข้างในมันพันก่อน
คือนอกจากไปแล้วนะ
ครับ
โอ้เนาะ ถ้า ถ้านอกไม่เออถ้าถ้าไอ้โคดเกียรติไม่พันนี่ก็ ก็มีโอกาสเนี่ยนะ
ครับ
มีโอกาสนะครับเนี่ย โอ้เงินนะครับ
แล้วก็มาไฟล่าสุดก่อนจะหยุดเล่นก็นำหลานน้ำเอือนอรวีครับ
อืม
เจอกับผู้ใหญ่ มานะตอนลาว
อ๋อทีมงานโน้ตใช่ไหม
ครับ
อืม ข้าชนะมากี่รอบนะลาสมานล่าสุดกันเนี่ย
เจ็ดรอบครับ
เจ็ดรอบเนาะสามรอบสุดที่เจ็ดรอบนะครับนะ นะครับบ่ารองนะครับ